อย่าทำให้ตื่นเต้นดิ <laughs> โอ้โอ้โอ้ เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้มาอยู่กันใน mod ที่มีชื่อว่า QT mod นะครับซึ่งพี่มองว่าเขาน่าจะเป็นการเล่นคำมาจาก Cutie นะฮะที่แปลว่าน้องสาวน่ารักคนนี้นั่นเองเห็นไหมที่ด้านซ้ายล่างน้องกำลังแอบดูพวกเรากันอยู่นะเอ้ยสำหรับ mod นี้น่ารักมากๆเลยนะฮะมีทั้งหมด 5 เพลงด้วยกันเลยนะครับโดยที่ปกติเนี่ยเขาจะมีอยู่ 3 เพลงนะฮะแต่ว่าจะมีเพลงลับถึง 2 เพลงเลยด้วยกันนะครับสำหรับ mod นี้พี่ขอตั้งชื่อคลิปว่าเป็นสาวน้อยน่ารักสุดโหดเลยนะเพราะว่าน้องเขาโหดมากๆนะในแต่ละ phase นะฮะก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ boyfriend เนี่ยต้องพยายามหลบหลีกจากการโดนหั่นเป็นชิ้นๆให้ได้นะครับ <laughs> เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยนะฮะก็ขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อันนี้เราอยู่กันใน week สุดท้ายที่เขาตั้งชื่อว่า QT Week นะครับชื่อด่าว่า Cutie เห็นไหมพี่บอกแล้ว QT นี่เขามาจาก Cutie แน่นอนนะฮะแปลว่าน่ารักนะดูดิน้องเขาโคตรน่ารัก <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเล่นระดับ hard นะฮะไปดูกันเลย มาลุยพร้อมๆกัน เอ้ยมี cutscene ด้วยเจ๋ง โอ้เฮ้ Cutie โอ้สวัสดีจ้าหนุ่มน้อย ฉันกำลังตามหาเธออยู่เลย บีบ ตามหาทำไมอ่ะ ฉันได้ยินมาว่านายเนี่ยเก่งมากๆเลยนะสำหรับการ rap battle เพราะฉะนั้นฉันอยากจะท้าทายนายหน่อย ซึ่งถ้าเกิดฉันชนะนะเราไปเที่ยวด้วยกันมากกว่านี้ได้ไหม <laughs> บ๊อบบีฟสกดุบเอ้ยงั้นก็ขอดูฝีมือกันหน่อยนะเจ้าสาวน้อย เอ้ยน่ารักมากเลย <laughs> มาแล้วนะ เอ้ยไอคอนน่ารักดี เอ้ยเสียงน่ารักดี เออมาเลย แต่งตัวน่ารักดี แขนยาวคุมมือไปเลย <laughs> เอ้ยที่หน้าอกน่ารักอ่ะแบบมีสกรีนลายหัวกะโหลกอยู่ด้วย แบ๊วๆ <laughs> ฉากด้านหลังน่าสนใจนะ มีโปสเตอร์ขีดค่าตัวอะไรทิ้งอยู่ด้วย เอ้ยน่ารักเพลงอ่ะน่ารักดี วู้ มาเลย เออ เป็นเพลงที่แบบฟังแล้วยิ้มดีนะ สดใสดีเออ มาเลยครับ <laughs> ใสๆไป เพลงชื่อ Carefree นะฮะสมชื่อเลย แบบชิลๆ ปลอดภัยอะไรอย่างงี้ ไร้กังวลไร้กังวล มันไป เอ้ยเพลินมากเลย กดไม่ยากด้วยนะทุกคน แบบกดสบายๆชิวๆดี เพลงแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับไอคอนน่ารักเนี่ย <laughs> เพิ่งสังเกต เอ้าเอ้ยมาเพลงสองน้องเหงื่อตกเลยนะ โอ้ที่รัก เรามาลองกันอีกรอบดีไหม ปุ๊บได้เพลงที่สองจัดมา
3, 2, 1.
Go เพลงแรกชื่อ Carefree นะเพลงที่สองชื่อ Careless เข้าใจทำ Carefree แปลว่าไร้กังวลใช่ไหม Careless แปลว่าแบบเหมือน ไม่มีความไม่แคร์อะไรอย่างงี้ประมาทประมาท แต่ mod นี้เพลงเพราะดีนะ ใช้ได้เลย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยมาแบบเบิ้ลโน้ต เอ้ยสนุกสนุก มา ได้อยู่ได้อยู่ มันไป ลองพร้อมกัน เอ้ยในทีวีมีลูกตาด้วยเพิ่งสังเกต <laughs> มีสัญลักษณ์ เครื่องหมายเตือนภัยด้วยนะ โอ้โห3ปุ่ม แต่ก็ว่ากดไม่ยากอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยสนุกดี ชอบ มอดนี้แนะนำเลยครับไปโหลดเล่นในคอมกันดูนะฮะสนุกดี เพลงเพราะด้วย ตัวละครก็น่ารัก <laughs> ว้าว เอ้ยมัน สนุกดี ไปเพลงต่อไปเลยเพลงที่3จัดมา เฟส2 error ยังคงตรวจจับพบชีวิตมนุษย์ ไปสู่เฟส3ได้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น พูดเหมือนภาษาคอมพิวเตอร์พี่เลยทำเสียงเป็นคอมไปเลย <laughs> เฮ้ยมีตัดฉาก เอ้ย อะไรอ่ะ อย่าทำให้ตื่นเต้นดิ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวขนลุกเลย อะไรอะเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยหรือว่าออกมาจากร่างของน้องเขาเหรอ เอ้ยจริงด้วยอ่ะหุ่นกระป๋องมันออกมาจากร่างของน้องเขานะจริงๆแล้วมันสิงร่างน้องเขาอยู่ใช่ไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะเจ้าหนู
3, 2, 1,
เอาว่ะ อย่างหลอนเลย เกิดอะไรขึ้น โอ้โหเพลง3ดูโหด เอ้ยลูกศรเร็วอยู่ เอ้ยตั้งใจตั้งใจ ยังทันอยู่นะลูกศรความเร็วระดับนี้ยังได้อยู่ เอ้ยน่ารักดีเฮ้ยมีพ่นควันด้วย <laughs> สุดยอด เอฟเฟกต์จัดเต็ม ยังกับอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตจริงๆมันจับหัวน้องเขาด้วยว่ะ <laughs> ตลกดี เออได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้พลาดไปช่วงหนึ่งนะ <laughs> เหม่อไปแป๊บหนึ่ง อ๋อไอ้ที่มัน warning ป้ายด้านหลังมันคือไอ้ตัวหุ่นยนต์นี่เอง เพลงมันดีใช้ได้ใช้ได้ เออ มาเลย come on here we go เอ้ยเอาว่ะ หลายปุ่ม โอ้ยท่อนนี้ดูโหดอยู่นะเนี่ย มัน เอาว่ะเออ โอ้เริ่มพลาด โอ้โหโหดอยู่นะโหดอยู่นะได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหเร็วอะ <laughs> โอ้โหโหดอยู่โหดอยู่ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยแต่สนุกมากเลยทุกคน นี่ว่ามันดีนะมันดี ท่าที่เขาจับหัวน้องตลกดี <laughs> ชอบ เข้ามาเลย เนี่ยจับหัวเห็นไหม <laughs> เอ้ยเอาว่ะ เพลงมันดี เพลงยาวดีด้วยเนี่ย เอ้ยมัน เอาว่ะ โหโหดนะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ลวงเกินนี่ก็ลวงเกิน เออ มา ได้เยอะได้เยอะ โอ้ยเบิร์นนี่พลาดเลย โอ้ยมันชอบ เอ้ยเอาว่ะ เอ้ยเจ๋ง girlfriend ทำท่าหลอนนะ <laughs> เราโดนแฮ็กคอมแล้วนะทุกคนจอฟ้า อย่าบอกนะว่าต้องรัวมือขนาดนั้นนะ ตั้งใจแป๊บ อ่ะมา come on yeah วู้ โอ้โอ้ โอ้โหปวดนิ้ว โอ้โห โหดมาก โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> นิ้วเริ่มไม่ไปแล้วนะ แต่ยอมรับเลยมันจริง โอ้ยมันมาก เอ้ยสนุกพี่ชอบมากเลยนะนี่แค่เพลง3แล้วเนี่ยยังไม่ถึงเพลง4เพลง5เลย นะใกล้จบเพลง3แล้วนะ อย่างน้อยได้พักมือนิดนึง โอ้ยเริ่มปวดนิ้ว โอ้ยอย่างมันเลยนะเพลง Sensory Overload นะฮะเฮ้ยชอบมาก <laughs> เอ๊สวย แจ่มแมว เพลงที่4 <laughs> แกนี่มันหัวดื้อจริงๆนะเจ้าเด็กน้อย ฉันรู้สึกนายกับนายแล้วนะฮะรวมทั้งเสียงชิปมังของนายเนี่ยน่ารำคาญจริงๆ <laughs> เสียงชิปมัง เตรียมตัวให้ดีเพราะฉันจะไม่แสดงความปราณีอีกต่อไป
3, 2, 1,
เอ้ยเอาอ่ะ เพลงสุดท้ายเพลงที่4 Terminate นะ สำหรับใน Story Mode นะมา Let's go ลุย ฮะ เอ้า What บุ๊บเกิดอีหยังขึ้นวะ มีอะไรอย่างงี้ด้วย เราหนีกันเถอะ boyfriend เอ้าอยู่ดีๆก็หนีเลยบีบเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า เฮ้ย หรือว่ามันต้องให้เราไปเล่นที่ free play ปะ ไหนลองดูสิไปเพลงสุดท้ายเลย เมื่อกี้ Termination ใช่ไหม น่าจะอันนี้นะฮะ อ๋อมีระดับ Very Hard ให้เราเล่นระดับเดียวด้วยนะทุกคน เอาอ่ะมาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
3, 2, 1,
มาแล้วเอ้ยทำไมลูกศรมันเป็นอย่างนั้นน่ะอ๋อค่อยๆโผล่มานะ เพลงที่ Termination นะครับ วู้ อ่ะ เอ้า เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นน่ะแล้วเรากดหลบยังไงอ่ะ <laughs> ใช่เหรอ เอ้า เดี๋ยว <laughs> boyfriend โดนหั่นไปแล้วนะ <laughs> เอ้ยเข้าใจทำแต่เมื่อกี้เราต้องกดหลบไงกด spacebar เหรอ เดี๋ยวลองดูนะครับทุกคน ให้พี่เดาต้องกด spacebar ได้เลยเอ้ยนี่ไงกด spacebar เป็นหลบนะครับ มา คราวนี้เราไม่พลาดแล้วล่ะมา let's go โว้ เอ้ยตกใจอยู่ดีอะไรมาหนีบลูกศรลงมา <laughs> เอ้ยมีการเกี่ยวลูกศรด้วย โอ้มันทำเราผิดจังหวะได้ง่ายๆเลยเนี่ย โอ้มีอะไรอย่างงี้ด้วย <laughs> เอ้ยดูมันทำเฮ้ย เอ้ยมันสลับฝั่งกันเนี่ย เดี๋ยวใช่เหรอ ตายละ ต้องดูลูกศรดีๆแล้ว งง เนี่ยงง เออ ใครจะไปหลบทัน กลัวเนี่ยถ้ากดผิดจังหวะนี่เกิดอะไรขึ้นวะนั่นไงเกิดเลย <laughs> โอ้ยโคตรยาก โอ้โหยากเกิน <laughs> เอ้ย โอ้ยโหดไปไหนวะเนี่ย อ้าว
2,000 years later.
3, 2, 1, go!
มา Here we go. เออ โอ้ย ปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย เออ Yeah สวย เอาละ มา เออ เออ ฮู้ โอ้ยปวดนิ้ว เออ มาละหนีลูกศรแล้วเออได้อยู่ได้อยู่ ตามจังหวะเพลง เอียงแล้ว ตรงนี้แหละ ตั้งสติดีๆ แต่เพลงนี้สนุกมากเลยนะทุกคนมันดี ท้าทายสุดๆเลยล่ะ ตายไปกี่รอบเลย <laughs> มาดิครับ ได้แล้วได้แล้ว จับจังหวะนะตึ้งตึ้งแล้วก็กด ตอนนี้จะตั้งใจดู ได้อยู่ได้อยู่ เบิ้ลโน้ต กดยาก <laughs> เออ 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 เออเสียวโอ้ my god อ้าวโอ้ โอ้ มา เออ เยอะไปปะเนี่ย โอ้ย โอ้ เอ้ย ตรงนี้แหละยาก มา โอเคเปลี่ยนฉากแล้วทุกคนเป็นจอฟ้าแล้วนะ โอ้ย กว่าจะผ่านถึงตรงนี้ ตรงนี้ยากมาก โอ้ยปวดนิ้ว โอ้โหตั้งใจดูแป๊บนึง อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยอย่าตายตรงนี้อีกนะไม่ เออ รอดแล้ว โอ้ย เออ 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 วู้ เออ เออ มาเยอะไปไหมเนี่ยมาอีกแล้ว โอ้โห โอ้ขอพักนิ้วบ้าง เอ้ยมาอีกแล้ว อึ๊บ อึ๊บ โหดไปไหนเนี่ย โหดมากเลยนะ ลบ ตั้งใจดูตั้งใจดู โอ้ จะจบเพลงแล้ว ผ่านยัง ขอร้องเถอะ โอ้ย โอ้โหมีลูกศรหายไปด้วย <laughs> จะจบแล้วใช่ไหม ในที่สุดโอ้ my god อ๋อพลาดไปทั้งหมด90ตัวนะครับ วู้ มันไหม เพลงสุดท้ายโผล่มายัง เพลงสุดท้ายโผล่มาแล้วครับก็คือเพลงที่5นะฮะในที่สุดเราก็ผ่านมาจนถึงเพลงที่5จนได้นะโอ้โหตายไปเป็น10 รอบแล้วอ่ะเพลงที่4โหดจริงๆถือว่ายากสุดๆแล้วนะขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในม็อดที่ยากที่สุดก็เรียกว่าได้เลยนะเนี่ยสำหรับเพลงนี้นะมันยากไม่ได้ยากที่อะไรนะฮะมันยากจังหวะที่เราต้องคอยกด spacebar นี่แหละเดี๋ยวเราไปลุยเพลงโบนัสเพลงสุดท้ายกันเลยครับที่ชื่อว่า Cessation นะฮะ วู้ โอ้ย
Three, two, one, go!
เพลงนี้เห็นเขาบอกว่าจะไม่ยากเท่าเพลงที่4นะฮะก็ถือว่าให้พักนิ้วนะครับ <laughs> เขายังชั่วหน่อย เอ้ยน่ารัก อ๋อเป็นตอนที่น้อง QT ของเราเขากลับมาปกตินะ เอ้ยมีแบบหัวใจด้วย <laughs> โอ้ยแม่ ปวดนิ้วมากเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> เออมา เพลงน่ารักดี เอ้ยหุ่นยนต์มาแล้ว เออพอเป็นหุ่นยนต์ร้องปุ๊บหน้าน้องเขาจะเอ๋อไปเลยนะ <laughs> คราวนี้เป็นน้องเขาร้องแล้วนะฮะ <laughs> เพลงน่ารักดีเนาะ พักผ่อนไป ถือว่ามอนนี้เขาทำดีมากๆเลยนะ แบบภาพรวมแล้วก็เสียงเพลงเพลงเพราะดี อ้าวนึกว่าจบแล้ว <laughs> เข้าใจทำ เพลินๆมากเลยนะเพลงนี้ วู้ <laughs> โอ้ยในที่สุดก็ผ่านทั้งหมด 5 เพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพลงสุดท้าย Sensation ก็ถือว่าเป็นเพลงเบาๆสบายๆเนาะหลังจากที่ปวดมือกันมาหนักหน่วง เอาจริงๆนะพี่เล่น mod นี้เหนื่อยมากมี cutscene จบด้วยเอ้ยนี่มันสนุกมากเลยนะ boyfriend
บีบใช่ ปวดมือไปหมดเลยล่ะ
ฉันหวังว่าเราจะได้ร้องเพลงด้วยกันอีกนะในครั้งต่อไปที่เราเจอกัน ฉันหวังว่าจะไม่นะ <laughs> ลาก่อน โอ้ยเอาละ <laughs> ขอบคุณสำหรับการเล่น mod QT นะครับ น่ารักดี สนุกสนุกกันไปถือว่ามันมากเลยนะพี่ถือว่าทุกเพลงของเขาเนี่ยแบบสนุกมากเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยมีแบบเสียงเพลงจบอย่างนี้ด้วยเอ้ยน่ารักเป็นทำนองแบบสบายๆดีนะถือว่าเขาทำได้ดีนะฮะโดยเฉพาะเสียงเพลงนะฮะพี่ชอบมากเลยแล้วก็ฟังก์ชันแปลกๆใหม่ๆที่แบบมีการหนีบลูกศรสลับไปมาแล้วก็ต้องกด spacebar ไม่งั้นโดนเลื่อยตัดเป็นชิ้นๆ <laughs> โหดจริงอันนั้นถือว่ายากสุดแล้วนะเอาล่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยการกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะในที่สุดพี่ก็ถึง 50,000 sub จนได้นะฮะขอบคุณทุกคนมากเลยครับผมก็เดี๋ยวมีระบบสมัครสมาชิกนะฮะรอติดตามกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะฮะแล้วก็อยู่ด้วยกันไปยาวๆนะครับสำหรับเป้าหมายต่อไปก็จะเป็น 100,000 sub นะฮะขอบคุณทุกคนมากเลยถ้าสนับสนุนพี่พลอย่าลืมกดแชร์คลิปไปเยอะๆด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะเอาล่ะทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ